สวัสดีจ้า วันนี้ยุ่งทอนไม่ได้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษาโปรตุเกสนะ ก็คือว่าวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่แบบยังไงเดียค่อนข้างจะเศร้าอ่ะ ก็คือวันนี้ยุ่งทอนไปศาลที่ประเทศบราซิลไปเอาเรื่องต้นเรื่องเลยกันแล้วกันนะ ก็คือว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสถานทูตไทยในประเทศบราซิล คืออยู่ประจำการที่บราซิเลียนี่นะ ได้ส่งอีเมลมาขอร้อง บอกว่าเนี่ยช่วยไปเป็นล่ามที่ศาลให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าเป็นศาลเด็กและเยาวชน คือมีน้องคนหนึ่งเนี่ยคลอดในคุก ซึ่งคุณแม่เนี่ยติดคุกข้อหาค้ายาเสพติด ก็คือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง เข้าด่านมาที่ประเทศบราซิล เป็นคนไทยอายุประมาณ 24 25 26 ประมาณเนี้ย คราวนี้ ด้วยความที่แบบเราว่าคิดว่าเอ้ยน่าไปนะแรกๆก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ใช่ไหมคราวนี้พอเริ่มรู้เรื่องขึ้นมาเรื่อยๆว่าน้องเนี่ยคือตอนเนี้ยล่ามคนไทยในเซาเปาโลไม่มี คราวนี้ก็เลยยุ่งทอนพอไปถึงเขาก็บอกว่าดีมากเลยแบบโชคดีเลยเพราะว่า คดีเนี้ยยืดเยื้อมาตั้งนานแล้วเพราะว่าความจริงเนี่ยเขาต้องตัดสินถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นคนบราซิลที่ตั้งท้องเนี่ยเขาตัดสินให้เด็กเนี่ยไปอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่าถ้าเป็นประเทศอื่นที่มีล่ามเนี่ยเขาก็มีกรณีที่แบบว่าถ้าแม่แบบไม่มีความรับผิดชอบพอก็อาจจะให้แบบส่งต่อไปให้คนที่เขาพร้อมก็คือพูดง่ายว่าเหมือนบริจาคลูกนะก็คือส่งไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็มีคนมารับไปเป็นลูกบุญธรรมอะไรเงี้ยแต่ในกรณีนี้แม่ไม่สามารถสื่อสารภาษาโปรตุเกสได้เลย Yukontornก็ไปวันแรกวันที่3ก็ไปคุยกับทางศาลนะศาลก็ส่งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยว่าเนี่ยสถานการณ์เบื้องต้นมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยก็คือสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาไม่รู้อะไรเลยคือเขาไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับทางบ้านเขาอะไรประมาณนี้ คราวนี้ เราก็เลย เขานัดอีกทีก็คือรู้สึกมีเสียงหมาข้างนอก <laughs> เขานัดอีกทีก็คือวันนี้แหละวันที่15 พฤษภาคมก็เคยยุคนทองก็ไปเจอเขานะก็คือแบบเขาก็เป็นคนที่พูดจา ดูมีน้ำใจนะก็คือว่า ทางศาลเนี่ยก็ได้ไต่สวนว่าเริ่มคำถามแรกคือขอให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นมายังไงก็คือเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าเนี่ยเขาจะมีคนจ้างเขามานะก็คือว่าเขาว่าก็คือ มีสามีแต่ไม่ได้แต่งงานนะคือมีสามีเป็นคนไนจีเรีย ก็คนไนจีเรียเนี่ยนะเขาก็แบบติดต่อกันว่าเนี่ยนะจะมารับของผิดกฎหมายเขาแค่เข้าใจว่าเป็นของผิดกฎหมายแต่ไม่ทราบว่าเป็นโคเคนคราวนี้เขาก็เลยคล้ายๆแบบไงเดี๋ยว บินมานะคือบินมา เสียงข้างนอกดังมาก บินมาจากประเทศไทยผ่านยุโรปแล้วก็ ผ่านบราซิลแล้วไปเปรูแล้วได้ของแล้วนะคือได้ของแล้วจากเปรูก็เข้าบราซิลเพื่อที่จะกลับไทยแต่ด้านตำรวจจับได้ซะก่อนพอตำรวจจับได้เขาก็เปิดกระเป๋าปรากฏว่าเป็นโคเคน ผู้หญิงคนนี้พูดแค่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นโคเคนแต่จริงๆแล้วในใจเขาว่ารู้แล้วแหละว่าเป็นของผิดกฎหมายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทำเขาพูดบอกว่า เขาเป็นคนมหาสารคามนะบอระบือก็คือแบบเขาเคยมีคนทำแล้วประสบความสำเร็จเขาจะยังคือทำแค่ครั้งเดียวแล้วกลับไปประเทศไทยแล้วรวย รวยแล้วก็หยุดก็คือทำแค่ครั้งสองครั้งเข้าใจยังคือแบบบ้านหลังโตอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นพี่คนโตเขาเลยคิดว่าเฮ้ยทำสักครั้งหนึ่งเอาวะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยมาปรากฏมาแล้วจับได้แล้วตอนเขามาเนี่ยเขาท้องได้4 เดือน แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ายุคทรนะไม่เคยรู้เลยว่ากฎหมายของแบบผู้หญิงที่มาท้องโดนจับเข้าคุกอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงคราวนี้ก็คือ เขาก็เริ่มไต่สวนไปเรื่อยๆว่าเนี่ย คุณเนี่ยค้ายาแบบมียาอยู่ในครอบครองเนี่ยเข้าด่านมาเนี่ย ต้องจำคุกทั้งหมดกี่ปีก็คือ6 ปี 27 วันแล้วทางศาลก็ถามว่าคุณได้รับหย่อนแบบได้ลดหย่อนผ่อนโทษไหมเขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาบอกว่ามีอยู่2ตัวเลือก แล้วยุทธก็ถามว่าเขาเข้าใจภาษาโปรตุเกสได้ยังไงในเมื่อแบบยังไงอะแรกๆเนี่ยไม่มีล่ามเขาบอกว่า มีคนไทยอยู่ในคุกเยอะมากเขาพูดคำนี้นะจริงๆเขาพูดคำว่ามีคนไทยอยู่ในคุกเยอะมากคราวนี้ยุทธก็แปลกใจเฮ้ยเนี่ยฉันมาอยู่บราซิล4 ปีนะไม่เคยเจอคนไทยคือคนไทยเนี่ยเจออยู่1คนคือนัดกันมาเจอแต่ ไม่เคยเจอคนไทยแล้วเขามาจากไหนอยู่ดีๆแบบมาถึงติดคุกเจอคนไทยเยอะมากในคุกแล้วแบบเขาบอกว่าในคุกมีอาหารไทยด้วยนะเราทำอาหารไทยกินกันด้วยแล้วแบบเฮ้ยอะไรมันเอ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่า สรุปเลยคือมีคนไทยในคุกที่พอจะสื่อสารได้นะ แล้วสถานทูตไทยในบราซิลเนี่ยก็ส่งเอกสารมาเป็นภาษาไทยด้วยว่าต้องไปขึ้นศาลวันนั้นนะต้องไปขึ้นศาลวันนี้เขาก็พอเข้าใจเบื้องต้นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะไรประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยทางศาลเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่า ก็คือให้ล่ามเนี่ยแปลต่อไปเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยเรามีอยู่2ทางเลือกนะแต่เราไม่รู้ว่าทางไหนที่ศาลจะตัดสินก็คือประมาณว่า1คือว่าเราจะตัดสินเลยแล้วลูกจะอยู่กับคุณหรือไม่หรือว่าคุณจะอยู่กับลูกหรือเราจะส่งลูกกลับอะไรเงี้ยแต่ในกรณีจะส่งเด็กกลับ ทางพ่อทางเขาเรียกอะไรเรียกว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรประมาณนี้ที่อยู่ทางประเทศไทยต้องมารับ นะแล้วก็มาให้การทางศาลว่าจะดูแลอย่างดีแต่ในกรณีนี้ คือเขา อธิบายว่าทางบ้านเขาทำนาจนแล้วก็ไม่มีเงินแล้วก็ถึงมีเงินก็มาไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่แบบไม่พูดภาษาอังกฤษเลยแล้วก็ไม่เคยเดินทางประมาณนี้ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีคนมารับอะไรแบบนี้แล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเงินมาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคราวนี้เขาบอกแล้วก็มีอีกทางหนึ่งคือว่าเราจะส่งเอกสารไปให้ทางศาลที่ประเทศไทยแล้วให้ทางศาลที่ประเทศไทยเรียกพ่อกับแม่ของผู้หญิงคนนี้นะมาขึ้นศาลแล้วก็ถามว่าคุณจะรับไหมเด็กคนนี้แล้วก็คุณจะดูแลดีไหมคุณ มีเขาเรียกอะไร คุณมีเขาเรียกอะไร มี ก็เรียกอะไรอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะประมาณว่าจะดูแลได้ไหมมีตังจ่ายค่าเทอมไหมอะไรประมาณนี้ยุนฮอนพูดไม่ถูกภาษาไทย ก็ประมาณนั้นแหละคราวนี้ เขาก็บอกว่าซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าทางเลือกไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีสุดคราวนี้ ก็ถามไปสักพักว่าเนี่ยคุณช่วยบอกที่อยู่ที่นู่นได้ไหมคือที่อยู่เนี่ย ใครๆก็พยายามถามเขาแล้วแต่เขาไม่ให้คราวนี้ เกิดแบบยังไงดีล่ะคือ ลูกเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาแล้วตอนนี้คือไปอยู่ศูนย์เยาวชนแล้วก็คือว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับลูก3เดือนลูกเขาอายุ9เดือนไม่ได้อยู่กับลูก3เดือนแล้วแรกๆเนี่ยคือแบบว่า ไม่อยากจะได้ลูกแล้วคือแบบอยากจะให้คนอื่นไปเลี้ยงต่ออะไรประมาณนี้แต่คราวนี้พอแล้วระหว่างที่ไม่ได้อยู่กับลูก3เดือนเนี่ยเขาคิดได้ไงเขาแบบเอ้ยแบบฉันเป็นแม่อะไรเงี้ยแบบเอ้ยคิดถึงลูกอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะเอาลูกไว้แบบฉันจะส่งไปให้แม่ฉันเลี้ยงแล้วพอเวลา6ปี27วันฉัน ออกจากคุกฉันจะกลับไปดูลูกอะไรประมาณนี้ พอเขาเองเขาก็ไม่มีลูกมีน้องคนนี้คนเดียว ก็เลยไต่สวนกันเสร็จปั๊บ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 ศาลบอกว่าไม่มีคำถามแล้วแต่ว่า ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกชุดสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่งจะเข้ามา เขาก็บอกว่าถ้าเราจะให้เขาอยู่กับคุณเนี่ยโอเคไหมก็มันก็เป็นห้องแบบไม่ใหญ่ไม่เล็กนะก็สำหรับสัมภาษณ์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ไว้ให้ดูข้อมูลอะไรมาเนี้ยเสร็จแล้วเขาก็ ทิ้งเอาไว้ได้เขาเอาไว้กับฉันก็ได้อะไรมาเนี้ยเขาก็อยู่กับแอนสองคนในห้องอะนะคราวนี้แอนก็เริ่มแบบคุยกับเขาเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไรคะอะไรประมาณเนี้ยคราวนี้ก็เลยแอนก็เลยพูดกับเขาเอ้ยเนี่ย อะไรแบบในนั้นแบบมียาทาเล็บด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยเขาบอกมีแบบอะไรเงี้ยเอ้ย คำถามที่ยุงทอนแปลไม่ได้ก็คือคำถามที่เป็นแบบเทคนิคมากๆก็คือว่าเขาถามว่าตอนคุณอยู่ในคุกเนี่ยทำอะไรแบบสบายดีไหมอะไรแบบนี้เขาบอกเขาสบายดีแต่ว่า เขาก็มีงานทำนะก็คือ แต่ไม่ใช่เหมือนประเทศไทยที่แบบว่าติดคุกแล้วทำงานแบบ handmade อะไรเงี้ยไม่ใช่ที่นี่เขาจะคล้ายๆประกอบเครื่องมือแพทย์อะ เครื่องมือแพทย์เช่นสายยางที่เป็นสายท่อน้ำเกลืออะไรพวกนี้เขาจะแบบให้ประกอบให้อะไรประมาณนี้ซึ่งยุงนอนไม่รู้คำศัพท์คำว่าสายน้ำเกลือ เข้าใจว่ายุงนอนก็พยายามอธิบายว่ามันเป็นท่อที่คุณต่อกับน้ำเกลือที่ฉีดเข้าร่างกายที่มันจะต้องประกอบอะไรเงี้ยยุงนอนก็อธิบายซะยาวเลยคราวนี้เขาก็แบบว่า เขาก็แบบ ทำหน้างงยุงนอนก็อธิบายต่อเขาอ๋อเข้าใจแล้วมันใช่คำนี้ไหมยุงนอนบอกยุงนอนไม่รู้นะบอกเอ้ยไม่รู้ฉันไม่รู้แต่มันเป็นอย่างนี้แหละเป็นแบบที่ฉันอธิบายแหละเป็นน้ำเกลือที่แบบที่คุณแบบให้กับ คนไข้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเข้าใจทำงานแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ายุงทอนได้ความรู้ใหม่ว่าเดี๋ยวนี้นะ เครื่องมือการประกอบเครื่องมือแพทย์ต่างๆนะคือมาจากคุกทั้งนั้นเลยคือในคุกเนี่ยไม่ทำงานฝีมือนะที่บราซิลเนี่ยคือเขาทำอะไรที่มันดูเป็นประโยชน์อะยุ่งก็โอเคนะคราวนี้ ก็เริ่มคุยกับเขาคุยนู่นคุยนี่เขาถามว่าแล้วพ่อของน้องเนี่ยเป็นใครอะไรประมาณนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วแบบเขาก็คงไม่ได้มาดูดำดูดีลูกหรอกอะไรประมาณเนี้ย ก็ถามเขาว่าน้องหน้าตาน่ารักไหมอะไรประมาณนี้ก็ทำชวนคุยไปเรื่อยเข้าใจยังคราวนี้ก็เขาบอกว่าไม่ได้เจอน้องมา3 เดือนแล้วแบบคิดถึงมากไม่รู้น้องโตไปขนาดไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็คราวนี้ก็มีชุดสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่งเข้ามา เขาก็ คราวนี้พอเขาเข้ามาปั๊บยุ้งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยฉันได้คุยกับเขาเบื้องต้นนะฉันได้ข้อมูลตามนั้นตามนี้อะไรประมาณเนี้ย ทางศาลก็เลยบอกให้ Yukontorn เนี่ยช่วยติดต่อสถานทูตให้ทีแต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกสถานทูตแบบเป็นกงสุลที่เซาเปาโลติดต่อได้ไหมยุ้งก็บอกว่าเฮ้ยกงสุลที่เซาเปาโลเนี่ยฉันเคยโทรไปครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่สามารถช่วยคนไทยได้คือเขาจะช่วยเฉพาะคนบราซิลที่จะไปประเทศไทยแต่เขาไม่สามารถช่วยคนไทยที่มีปัญหาในประเทศบราซิลเข้าใจยังดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกอ๋อต้องติดต่อที่บราซิลที่เดียวเหรออะไรประมาณนี้ก็ก็น่าจะใช่ก็ Yukontorn แรกๆไปยุคนทรคิดว่าเอ้ยไปฟรีฉันก็ไปนะแต่ปรากฏว่าได้ค่าจ้างแหละได้ค่าจ้างชั่วโมงหนึ่งก็134เรียวตกประมาณ 2,000 กว่าบาทชั่วโมง1ชั่วโมงนะ 2,000 กว่าบาทวันนี้ Yukontorn ได้ไป2ชั่วโมงกว่าก็แล้วไปเมื่อวันที่3คือรวมกัน4ชั่วโมงก็ได้ประมาณ 8,000 กว่าบาทอะดีมากเป็นรายได้ที่ดีมากๆ Yukontorn ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่ามาเถอะมาขายยาเสพติดไม่ใช่ ไม่ได้ให้มาขายแล้ว Yukontorn ไปเป็นล่ามอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็ Yukontorn ที่ย่ามาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเอ้ยมันก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ บางคนเขาคิดแค่ว่าคือมันเป็นเครือข่ายนะเรื่องพวกนี้คือบางคน โชคดีกลับไปรอดแล้วก็ไปเล่าให้คนมาสิมาขายสิอะไรประมาณนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเอ้ยการที่แบบคุณเสี่ยงขนาดนี้เพื่อทำเพื่อแบบใครสักคนคนที่รอคุณอยู่ครอบครัวของคุณหรือว่าคุณจะทำเพื่อตัวคุณเองอะไรเงี้ย ยิ่งท่านจะบอกว่ามันไม่คุ้มเลยแล้วยิ่งคุณไม่รู้ภาษาที่เนี่ยแบบยังไงดีล่ะ เหมือนแบบเนี่ยดูซิเขาต้องไม่ได้อยู่กับลูกเพราะอะไรเพราะว่าคดีมันไม่จบไงล่ามไม่มีดังนั้นแล้วช่วงบอลโลกไม่มีการตัดสินคดีความใดๆทั้งนั้นคือแบบพูดง่ายๆผู้พิพากษาติดบอล นะจ๊ะก็เลยไม่มีการพิพากษาใดๆทั้งสิ้นก็อยากจะบอกน้องๆว่าก็ ทางเรื่องภาษาโปรตุเกสด้วยที่ว่า เห็นไหมล่ะพูดภาษาโปรตุเกสได้มันก็เป็นประโยชน์มันก็ช่วยคนอื่นได้ด้วยแล้วก็เรื่องของการคิดแบบเรื่องอะไรแบบนี้คิดว่าเอ้ยมันจะรอดนะมันจะรอดให้เวลาวางแผนเนี่ยให้วางแผนสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นไว้ไม่ใช่วางแผนสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นไว้ดังนั้นเนี่ย ก็วันนี้ก็พูดออกนอกเรื่องเรื่องภาษาโปรตุเกสก็ไม่เชิงนะก็ดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีสตินะจ๊ะเรื่องการหาเงินหาทองก็วันนี้ก็ไม่มีแล้วแหละแค่นี้แหละสวัสดีจ้า